สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในวิดีโอตอนนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องคลาสที่ชื่อว่า NSNumber นะครับ คลาสที่ชื่อว่า NSNumber เป็นคลาสที่ช่วยให้เราสามารถที่จะทำการดีลกับพวกเรื่องตัวเลขนะครับ แล้วก็ การ convert ไปมาระหว่างตัวเลขได้ง่ายไม่ยากนะครับ วิธีการนะครับ อย่างแรกเรามาดูกันก่อนนะครับ สมมติผมนะครับ ต้องการที่จะสร้าง Object ของตัว NSNumber ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าผมสามารถฟอร์มได้หลาย type นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ ง่ายๆ เช่นเป็น boolean เป็น char เป็น short เป็น int นะครับ ผมสามารถยัดเข้าไปได้หมด ประเด็นทำไมผมต้องยัดให้อยู่ในรูปแบบของตัว NSNumber นะครับ ทำไมผมไม่ใช้ตรงๆไปเลยพวกนี้ ต้องขอบอกนิดนึงครับว่าถ้าเกิดในกรณีต้องการจะทำการเก็บข้อมูลนะครับ พวกนี้ไว้ใน array เช่น NS array NS array นะครับ บางครั้งเขาจะไม่อนุญาตให้คุณเก็บข้อมูลที่เป็นลักษณะเป็น primitive เช่นเป็นตัวเลขธรรมดานะครับ เขาจะบังคับให้คุณเก็บข้อมูลเป็นลักษณะ object นะครับ เช่นคุณไม่สามารถเก็บ 1 เลข 1 เลข 2 เลข 3 ที่เป็น integer ได้ คุณต้องแปลงเป็นลักษณะ NSNumber ก่อน นะครับ นี่คือขั้นตอนในการแปลงนะครับ เพื่อจะทำการเรียกว่า save ลงไปในพวก object ที่เป็นพวก NS dictionary NS array นะครับ ตัวอย่างนะครับอาจจะ ทำให้ดูนะครับ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เช่น ผมมีการทำ array นะครับ ถูกไหมครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ ns array allocate นะครับ init with object จะเห็นว่าเป็น object ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะใส่เช่น1นะครับ 2 อะไรแบบนี้เข้าไปได้จะลองใส่ดูนะครับ อาจจะใส่ได้แต่ไม่ควรนะครับ ในเคสนี้จะเห็นว่ามัน error นี่อาจจะใส่ไม่เสร็จ จะเห็นว่ามัน error ถูกต้องไหมครับ อย่างที่บอกก็คือว่ามันต้องรับเป็น object แต่ถ้าเกิดผมใส่เป็นลักษณะอย่างนี้ล่ะ เช่น ผมใส่เป็นอย่างนี้แล้วกันครับ ns number นะครับ ตรงๆแล้วกัน นะครับ แล้วก็ number with นะครับ integer แล้วกันนะครับ ใส่1อย่างนี้เข้าไป ถ้าอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ ผมใส่โดยการยัดเข้าไปตรงนี้เลยตรงๆนะครับ อย่างนี้ก็ผมจะลอง command B ดูนะครับ command B การ build ก็จะเห็นว่ามันไม่มีการ error ในเคสนี้มันแค่ warning นะครับ เนื่องจากเราไม่ได้เอาตัวแปรนี้ไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็จะเห็นประโยชน์แล้วว่าในกรณีที่เราต้องการเก็บค่าลงพวก array นะครับ พวกตัวแปร integer เราจำเป็นต้องทำการแปลง object ก่อน อันนี้มาดูความสามารถอื่นๆนะครับ แต่ตรงนี้ก็แค่เป็นการ print อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ มีการ print คือเป็นการดึง value ออกมา ตัวอย่างเช่น เวลาคุณ ดึงข้อมูลมาจาก array เรียบร้อยแล้วแล้วคุณต้องการ ข้อมูลดั้งเดิมที่ไม่ใช่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถ ดึงออกมาเป็นตาม type ที่คุณต้องการได้ เช่นดึงออกมาเป็น char ดึงออกมาเป็น short หรือ integer ได้นะครับ ตามตัวแปรด้านบนถูกต้องไหมครับ ถัดมานะครับในกรณีของการ convert นะครับ ก็คือ conversion มีอะไรบ้าง เช่น ผมมีตัวแปรที่เป็น integer ผมยัดเข้าไปนะครับ ด้วย method ที่ชื่อว่า number with int นะครับ ลงมาในตัวแปรที่ชื่อว่า underscore นะครับ int แต่ผมต้องการจะ convert int ตัวนี้ ให้เป็น floating point นะครับ ผมก็สามารถใช้คำสั่งที่ชื่อว่า float value ได้เลยครับ ก็จะสามารถ convert เป็น float ได้เลย โอเค นี้ผมก็ทำการ print float นะครับ percent dot 2f ง่ายๆคือต้องการทศนิยม 2 ตัวนะครับ ก็ใส่ 2f ถัดมาถ้าเกิดผมต้องการ convert เป็น string ก็สามารถ convert ได้ ทั้งที่จริงแล้วข้อมูลดิบๆผมคือ integer เอาเป็น string ปุ๊บ ผมก็สามารถใช้เป็นอะไรครับ percent s ได้ นี่คือความสามารถของ NSNumber หรือพูดง่ายสรุปคือ ถ้าเกิดคุณต้องการทำการเก็บค่าพวก integer หรือตัวเลขนะครับ ลงไปในตัวพวก class NSNumber เอ้ยโทษทีครับ class NS array NS dictionary ซึ่งคลาสเหล่านี้บังคับว่า ตัว object ที่จะเก็บไปต้องเป็น object ไม่สามารถเก็บเป็น primitive ได้ คุณต้องใช้ NSNumber เข้าช่วยนะครับ หรือในกรณีที่คุณต้องการจะ ใช้ งานพวกตัวเลขบ่อยๆ แล้วก็ต้องการสามารถมันสามารถ convert ไปมาได้นะครับ ในแต่ละ type เช่น int เป็น float int เป็น string นะครับ int เป็น boolean คุณสามารถใช้คลาสที่ชื่อว่า NSNumber เป็น util เป็น utility ในการทำงานให้สะดวกมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับ และอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับ ชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับโอเคนี้คุณสามารถ ขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับ โอเคครับ